เอาเอาเรื่องแรงๆไหมครับพี่ตา
เรื่องแรงๆเช่นเรื่องอะไรคะ
แรงๆที่แบบคนไม่อยากออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
พี่แจ็คหมายถึงใครครับ
อยู่ อยู่บ้านพักแล้วไม่ยอมออกจากบ้านพักนะฮะ
คนคน เอ๊ะมีด้วยเหรอผม
อ๋อ <laughs>
ผมอยู่ผมอยู่บริษัทเอกชนเวลาเขาเช่าบ้านให้ผมผมมาสัญญาเขาก็ต้องให้ออกนะครับมีด้วยเหรอพี่แจ็ค
เอาน่า เอาน่า
อ๋อ มันก็เมื่อวะ มันมีเอ่อรองโฆษก
เขามีระเบียบอยู่
รองโฆษกพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยชื่อคุณ เอ่อ ชื่อ ชื่อก็เพราะนะ แต่จำ จำชื่อ ชื่อ ชื่อ เอ่อ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแถลงในทำนอง ให้แถลงหรือว่าเขียนใน เฟซบุ๊ก ถ้าไม่แน่ใจ แต่พอไปอ่านคือเจอก็บอกว่าถามว่า เอ่อ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกำลังจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้ อันนี้รองโฆษกพรรค พรรคเพื่อไทยพูด พูดนะคะ เอ่อ ท่านก็น่าจะเก็บของ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าท่านเก็บของออกจากทำเนียบแล้วใช่ไหม ท่านก็ควรจะเก็บของออกจากบ้านพักหลวงด้วยนะ เมื่อวานก็มีข่าวทำนองนั้นนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เอาคำถามเนี้ยไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ เออ ท่านก็บอกว่า อะ ถ้าอยากจะให้ย้ายออกจากบ้านหลวงอ่ะ ก็ไปแก้ระเบียบมาสิ ผมมาต้อง ผมก็มีบ้านของผม จริงๆอะผมอยู่เนี่ยก็เพื่อความปลอดภัย ผมออกไปอยู่บ้านหลวงอ่ะมันอาจจะไม่ปลอดภัยกับผม ก็คำถามแบบนี้ก็เลยมีคนเอามาทำเป็นมีมกันเลยค่ะ
เอ๊ะพี่ตาแต่ถ้าถ้าด้วยความเป็นธรรมก็คืออันนี้มันไม่ใช่เรื่องนายกถูกไหมฮะเป็นเป็นเป็นสิทธิสวัสดิการของคนที่เป็นอดีตผบทบด้วยด้วยตามระเบียบของกระทรวงกลาโหมกองทัพบกนี่ไงเนี่ยใช่ไหมฮะมันมันไม่ได้เกี่ยวกับ
ไม่ อืม
นายกเนี่ย
มันไม่ใช่ผบทบ อดีตผบทบทุกคนที่จะได้อยู่บ้านหลวงไปจนเสียชีวิตป่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไหมคะ
อืมผมก็ไม่ทราบระเบียบอันนี้นะแต่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเกิดตามความเข้าใจผมคือถูกไหมพี่แจ็คว่ามันอ่าที่ที่ท่านอยู่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของระเบียบของกระทรวงกลาโหมถูกหรือเปล่า
เออ เอางี้ฮะเมื่อวานเห็นเห็นจากไลน์กลุ่มแล้วอะนะฮะเมื่อเช้าผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่เป็นอดีตเจ้ากรมกำลังพลฐานอากาศท่านหนึ่งแล้วก็คุยกับโฆษกกองทัพเรือพี่คลื่นพลเรือเอกปกครองนะฮะพอยกหูหาพี่คลื่นถามปุ๊บแกหัวเราะกากเลยบอกเอ้ยแจ็คระเบียบเป็นอย่างนี้เราเราหลักการนะพี่ปุ๊เออพี่ตะเออบ้านพักสวัสดิการเนี่ยเมื่อเกษียณแล้วเนี่ยเขาจะมีกำหนดเวลาสามสิบวันหกสิบวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ออกแต่ต้องเรียนตรงๆกับพี่น้องชาวแบไต๋ทุกคนนะฮะข้าราชการเนี่ยที่มีสิทธิ์อยู่บ้านพักไม่ว่าเป็นพลเรือนทหารตำรวจเนี่ยเหล่านี้ เมื่อรับราชการเนี่ยเขาก็เริ่มจะไปซื้อที่แหละไปผ่อนที่ผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยพอใกล้เกษียณเนี่ยเขาก็เตรียมตัวย้ายของแล้วส่วนใหญ่ร้อยละแปดร้อยละเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เกษียณปุ๊บทุกคนย้ายหมดออกหมดไปอยู่บ้านตัวเองหมด นะครับมีส่วนน้อยมากแต่ทบเนี่ย เขามีระเบียบเขาไว้อย่างเช่นเอ่อผบทบผู้มีคุณูปการต่อประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขามีระเบียบของเขาต่างหาก ที่อันเนี้ยเขาจะดูแลให้อยู่ได้อย่างอาทิอาทิเช่นพลเอกเปรมเนี่ย บ้านสี่เสาเนี่ย นะฮะก็อยู่จนท่านเอ่อเอ่อถึงอนิจกรรมนะครับ ก็มีไม่กี่ท่านหรอกครับน้อยมากไม่เยอะนะฮะแต่มีไหมมีไม่ไม่มี มีอันหนึ่งเนี่ยพี่ลิลลี่กลับมาเนี่ยสงสัยต้องคุยกับพี่ลิลลี่ เปิดคุยกับพรรคพวกกันก็มีคนฟ้องมา เอ่อมีข้าราชการบางคนที่เกษียณแล้วเนี่ยเอาของหลวงไปใช้เนี่ยปัจจุบันยังไม่คืน นะครับก็เดี๋ยวจะต้องฝากพี่ลิลลี่ให้ตรวจสอบที่สภาด้วยเพราะ เอ่อคนเหล่านั้นยังทำงานที่สภาอยู่ครับผม
อืมค่ะแม่เรื่องนี้นี่
ผมผมให้ข้อมูลนิดนึงฮะ จริงๆเรื่องนี้มันต้องคุยกัน คุณเป็นคุยกันเป็นในเชิงนโยบายใหญ่ๆ คือประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีทหารอย่างเดียวนะ ข้าราชการมีข้าราชการครู ทหาร บกเรืออากาศตำรวจนะครับ ข้าราชการอัยการต่างๆอันเนี้ย ข้าราชการทุก ทุกทุก อ่า ประเภทนะครับ เวลาเกษียณหกสิบแล้ว อัยการผู้พิพากษาครูก็ไม่ได้มีบ้านอยู่จนห้า ห้า หกสิบ เจ็ดสิบนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อน แต่ทีนี้ ทหารเองเนี่ย เนื่องจากมันมีระเบียบของเขาเองภายใน แล้วก็จะเห็นว่า เอ่อ ราบสิบเอ็ดเนี่ย เอาเงี้ย ราบสิบเอ็ด หรือรอหนึ่ง ออนรอหนึ่ง รอออะไรต่างๆเนี่ย นายทหาร ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะฮะ อยู่เต็มไปหมดเลย เหตุผลก็คือมันอยู่ในเมืองฮะ อยู่กลางเมือง แล้วก็ เอ่อ ต้องบอกว่า คนที่ผมรู้จักหลายคนก็รู้สึกอึดอัด เขาอึดอัดมากๆนะครับ เพราะว่า โทษทีนะฮะ จะไปไล่เจ้านายก็คงทำไม่ได้ ไม่มีใคร ไม่มี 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 ไม่มีการทำนะครับ แต่ถ้า ไม่บอกเลย ไม่ทำอะไรเลย มันก็จะต้องเต็มอยู่แบบนี้นะครับ อยู่กันยาวเหยียดเลย แล้วก็อย่างที่บอกคือ มันก็มีทั้งนายทหารรับช่วงรับใช้เต็มไปหมด <coughs> เป็นข้าราชการหน่วยเดียวนะครับ ที่ได้อภิสิทธิ์แบบเนี้ย อย่าไปบอกนะครับว่า รับใช้ชาติมา ข้าราชการทุกทุกประเภทนะครับ ทุกทุกกระทรวงทบวงกรมเขาก็รับใช้ชาติหมดแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ประเภทไหนที่ไม่ได้รักชาติ ไม่รับใช้ชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดว่ารัฐบาลชุดใหม่มาเนี่ยคงต้อง เคลียร์เรื่องนี้ให้มันเท่าเทียมกัน ผมใช้คำว่าเท่าเทียมกันนะครับ ผมก็เคยเป็นทหารพรรคพวกผมเนี่ยเยอะแยะมากมาย ก็ ก็ ก็เหมือนกันฮะมีทั้งคนที่รู้สึกแบบนี้กับคนที่เห็นตรงข้ามกับผมก็เยอะแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของบริหารประเทศเนี่ยการบริหารงานให้มันเป็นธรรม ถูกต้องโปร่งใสเนี่ยมันต้องมันต้อง balance กันทุกๆหน่วยงานครับครับผม
พี่ใหญ่ครับ เติมพี่ใหญ่นิดนึง ผมตอบได้เลยพี่ใหญ่
ครับ
ไม่มีใครเห็นด้วยหรอกครับพี่ใหญ่ ทุกคนก็อึดอัด
ครับ
นะฮะ ทุกคนไม่เห็นด้วยเลยเรื่องพวกนี้ แล้วบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎระเบียบทั้งนั้น มีแต่ส่วนน้อยน้อยมากๆเลยพี่ใหญ่ ผมมีอยู่คนหนึ่งสมัยก่อน ผมสนิทชื่อพี่แจง พี่แจงเนี่ยเป็นรองผบทอ เอ่อจำชื่อท่านไม่ได้และชื่อจริง เราเรียกชื่อเล่นกันจนคุ้นชิน ท่านเป็นหัวหน้าบ้านพัก ก็มีเอ่อนายทหารผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไม่ยอมออก เวลาเจอน้องๆ ก็เอ้ยใครกล้ามาไล่กู กูไม่ไป แต่เวลาเจอหน้าพี่แจง น้องพี่ไม่มีที่ไป ถ้าพี่ไปต้องไปอยู่วัด อย่างงู้นอย่างนี้ พี่แจงบอกแจ็คมึงดูดิเจอหน้าพี่นะ อ้อนอย่างงู้นอ้อนอย่างนี้ แต่เวลาเจอคนอื่นนะ ใครกล้ามาไล่กู กูจะด่าให้อะไรให้มันก็มีแต่มันส่วนน้อยมากๆ ซึ่ง ทุกคนก็อึดอัด วันนี้ผมคุยกับเอ่อพลเอกประมาณสามคนสี่คน ทุกคนก็อึดอัด บอกว่าจริงๆแล้วเกษียณแล้วก็ควรไป เรื่องฐานรับใช้ก็ไม่ควรมี อย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องรถเนี่ย อดีต นายทหารชั้นผู้ใหญ่เกษียณแล้ว ปัจจุบัน อยู่ในสภา ก็ยังเอารถหลวงไปใช้ ซึ่งทำให้หน่วยหน่วยเขาเนี่ย ก็อึดอัด เวลาสตงมาตรวจแล้วเอารถคันนี้ไปไหน อยู่ไหนใครใช้ นะฮะเขาก็อึดอัดกันก็ว่าค่อนข้างลำบากใจครับพี่ใหญ่ครับอันนี้คุยแบบตรงไปตรงมาครับพี่ เพิ่มเติมครับพี่ตาครับ เมื่อกี้เพิ่งรับสายด่วนมาจากจากกองทัพเรือครับผม กองทัพเรือเนี่ยแจ้งมาว่าบ้านพักข้าราชการทหารเรือเนี่ย เออเขาให้อยู่ได้สูงสุดแค่ชั้นนาวานาวาเอกครับพี่ตา พอนาวาเอกแล้วเนี่ยคุณต้องเริ่มหาที่อยู่ข้างนอกแล้ว เพราะเขาบอกว่าบ้านพักเขาน้อยเขาต้องการให้นายทหารชั้นผู้น้อยเนี่ย เข้ามาอยู่มากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเมื่อยศนาวาเอกนาวาเอกพิเศษแล้วเนี่ย คุณต้องออกไปอยู่บ้านตัวเองแล้ว แต่สำหรับบ้านตำแหน่งอย่างเช่น ผู้บังคับกองเรือยุทธการ หรือผู้บัญชาการเรือภาคเนี่ย อันเนี้ยเขามีให้แต่ เมื่อคุณเปลี่ยนตำแหน่งคุณก็ต้องออกไปนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นระเบียบของกองทัพเรือครับพี่ตะ แล้วก็ เอ่อกรณีข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ย ถ้าเกษียณแล้วแล้วไม่สามารถออกได้เนี่ย เขาก็มีระยะเวลาให้อยู่ได้ไม่เกินเอ่อสามสิบวันหรือหกสิบวันอะไรแนวๆนี้ครับพี่ตะ หรือถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ทำเรื่องขออนุญาตเอ่อผบเป็นรายๆไปจะพิจารณาให้ครับพี่ตาครับ อันนี้แจ้งมาจากกองทัพเรือนะครับเมื่อกี้นี่เองครับพี่ตาครับ
อ๋อเหรอคะค่ะ
ครับ
ก็กองทัพอากาศก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเอ่อเราเห็นถ้าเกิดว่าเราจะเราไปดูบ้านจัดสรรน่ะแถวแถวดอนเมืองบางเขนสายไหมตรงเนี้ยจะเห็นหลายๆหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีทหารอากาศมาซื้อบ้านอยู่เยอะนะเขา
คืออย่างนี้พี่ตา
ใช่ไหมค่ะ
ผมเคยคุยกับเขาเอ่อสมัยก่อนอุ้ยคุยสมัยพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ สมัยเอ่อท่านพลอากาศเอกวรนาถพิจารีเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังหรือพลอากาศเอกเกษมโรจนินเนี่ยท่านบอกโอ้ยพอพี่ทำงานพี่ก็ผ่อนที่แล้วก็พอนี้พี่ตาเห็นแถวกมยี่สิบห้าอะไรพวกนี้จะมีบ้านฐานอากาศเต็มเลยสายมงสายไหมเนี่ยพวกเนี้ยเวลาไปทำงานจบโรงเรียนปุ๊บทำงานก็เริ่มผ่อนบ้านผ่อนที่แล้วถึงเวลาเกษียณปุ๊บก็จะออกผมจำได้เพื่อนๆกันเนี่ยที่เกษียณเนี่ยพอ หกเจ็ด เดือนก่อนเกษียณก็เริ่มย้ายของกันแล้วค่อยๆทยอยย้ายทยอยย้ายพอเกษียณก็คืนบ้านหลวงเพราะมันจะมีคนใหม่เข้ามาอยู่แทนอะไรพวกนี้พี่ตะครับผม
อันนี้ อันนี้จริงครับ
ค่ะ
อย่างฐานอากาศด้านหลังสนามบินดอนเมือง คุณแจ็คใช่ไหม มันจะมี อ่า ที่เขาให้ผ่อนที่อะ แล้วก็จนกระทั่งปัจจุบัน
ครับ
มี มีญาติๆผมหลายคนที่อยู่ที่นั่น แล้วก็แม้ขนาดผู้บัญชาการทหารอากาศท่านเดิมนะ เอ่อ อย่างท่านพลเอกพลอากาศเอกประพันธ์ทูปะเตมี ก็อยู่หลัง อยู่หลังดอนเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ คือ คือ คือผมว่าเรื่องนี้ เอ่อ ถ้าไม่พูดมันก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าเราพูดกันเยอะๆนะครับ เราให้เราสังคมได้รับรู้ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ ไม่ควรที่จะไปเอาเปรียบ เอ่อ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งอันนี้สำคัญมาก